สวัสดีค่ะ ฉันชื่อยุงเพิ่งจะขึ้นม.ปลายปีนี้ และที่เห็นกำลังโดนรุมแกล้งอยู่นั่นก็คือยายอีฟเพื่อนที่นั่งเรียนข้างๆฉันเอง เฮ้ย เอาตังมา10 บาท 20 บาท ฉันไม่มีหรอก ขอร้องเลยอย่าแกล้งฉันเลย ยายเนี่ยชอบโดนคนอื่นแกล้ง โดนรังแกเป็นประจำเลย ฉันเห็นประจำอะแต่ไม่เคยเข้าไปยุ่งหรือไปช่วยเลย ก็เรื่องอะไรล่ะฉันจะต้องหาเรื่องใส่ตัวด้วยล่ะจริงไหมทำเป็นไม่เห็นแล้วก็เดินผ่านไปดีกว่า แต่ว่าวันรุ่งขึ้นยายอีฟก็ไม่มาเรียน หรือว่าโดนแกล้งหนักจนเครียดแล้วก็ไม่ยอมมาเรียนเลยหรือเปล่านะ แต่เมื่อมองดูที่โต๊ะของอีฟ ฉันก็พบกับบัตรใบหนึ่งวางอยู่ เมื่อหยิบขึ้นมาดูก็พบว่ามันเป็นบัตรเชิญเข้าสู่สวนสนุก บัตรเชิญเข้าสู่สวนสนุกในฝันของท่านหญิงโมนิก้า จะว่าไปอะไรก็ไม่รู้แหละ สวยดีแฮะ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เมื่อกลับถึงบ้านก่อนนอนฉันก็เอาบัตรเชิญมานั่งดูอีกครั้ง เมื่อเปิดออกก็พบข้อความเชิญไปสวนสนุก โดยยายอีฟเพื่อนของฉันนั่นเอง บัตรเชิญจากทางสวนสนุกถึงยุงเพื่อนรัก นี่คือสวนสนุกหรรษาที่แสนยิ่งใหญ่ตระการตา เธอจะเพลิดเพลินไปกับเครื่องเล่นนานาชนิด ซุ้มอาหารชั้นเลิศและเครื่องดื่มหลากหลายเมนู รวมถึงการบริการที่น่าประทับใจที่คุณจะหาไม่ได้จากสวนสนุกที่ไหนในโลกเลยล่ะ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เธอสามารถพบเจอกับสวนสนุกแห่งนี้ได้เสมอ เพียงแค่เธอตอบรับก่อนเข้านอน นายหญิงโมนิก้าเฮลลอร์ด เจ้าของสวนสนุกแห่งนี้ ท่านเป็นผู้บริหารควบคุมความเรียบร้อยและวางระบบจัดการทุกอย่างในสวนสนุกแห่งนี้ แต่สวนสนุกแห่งนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนความเป็นจริงหรอกนะ เอ๊ะแปลกๆแฮะ สวนสนุกอะไรทำไมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ฉันเปิดโทรศัพท์ search ดูใน Google เอ้านี่ไง เจอแล้วมีจริงๆด้วย มีคนตั้งกระทู้เกี่ยวกับสวนสนุกของโมนิก้าเขาเขียนว่า อย่ามองไปที่สวนสนุกและอย่าเดินเข้าไปในสวนสนุกเด็ดขาด คงมีแค่ไม่กี่คนที่ฉลาดพอที่จะออกจากขุมนรกนี้ได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ฉันเล่ามาไม่มีใครเชื่อฉันและบอกว่าฉันเป็นบ้า จำกฎเหล็กนี้ไว้ให้ดีๆ 1. จงอย่าตกใจอย่าตื่นตระหนก หากตอนนี้คุณยังมีสติครบถ้วนอยู่ อย่าทำให้ตัวเองตกเป็นเป้าสายตา ตั้งสติให้ดีๆ ถึงแม้นายจะเจอภาพที่สยดสยอง ให้นายแกล้งทำเป็นว่าคุณกำลังเพลิดเพลินกับสวนสนุก 2. อย่าเชื่อคำแนะนำข้อปฏิบัติและข้อห้ามตามจดหมายเชิญเด็ดขาด คนที่ส่งบัตรเชิญมานั้นไม่มีทางหวังดีกับคุณแน่ๆ เนื้อหาในจดหมายมันหลอกลวงทั้งเพ มันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณตกอยู่ในการครอบงำและทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับสวนสนุกตลอดกาล เย้ยแปลกๆแฮะ คนเขียนกระทู้เนี่ยหลอนอะไรหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นพวกเพี้ยนๆ แต่ยังไงก็ตามถ้าสวนสนุกแห่งนี้มีจริงแล้วก็ฉันก็อยากจะลองไปดูอยู่แล้ว ฉันตอบรับแน่นอนไม่ได้กลัวสักหน่อย ฉันคิดในใจ แล้วหลังจากนั้นไม่นานฉันก็พลอยหลับไป รู้สึกตัวอีกที ฉันก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ รอบตัวขาวโพลนเหมือนอยู่บนก้อนเมฆยังไงอย่างนั้นเลย แต่ก็มีถนนเส้นหนึ่งให้เดินไปเรื่อยๆ เฮ้ย หรือว่านี่คือทางเข้าสวนสนุกที่ยายนั่นว่ากันนะเนี่ย ฉันเดินมาเจอบูธขายตั๋ว มีลุงพนักงานคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียว แล้วลุงก็ทักฉันขึ้นมาว่า
วันนี้เป็นวันที่ดีสินะ
ใช่ค่ะ คือพอดีได้บัตรเชิญมานะคะ เข้าไปเลยได้ไหมคะเนี่ย
ใครเป็นคนเชิญหนูมากันล่ะ เป็นคนรักหรือว่าคนเกลียดกัน
เอ๊ะ เป็นเพื่อนนะคะ ก็ไม่ได้เกลียด
<laughs> เชิญเข้าไปได้เลย
ฉันเดินตรงเข้าไปในสวนสนุกนั้น พบกับคนมากมายอยู่ในนั้น แต่ทำไมนะ ทุกคนดูเซื่องซึมยังไงก็ไม่รู้สิแฮะ สายไปแล้วล่ะ
ฉันขอเตือนหนีไปซะ
คนพวกนี้ดูหลอนๆชะมัด แต่ยังไงก็แล้วแต่เข้ามาแล้วก็ขอเดินทัวร์ให้ทั่วก่อนก็แล้วกัน ฉันมองไปทั่วอ่ะนั่นตรงนั้น เสียงกรี๊ดดังลั่นเลยน่าสนุก roller coaster รถไฟเหาะตีลังกา แต่เมื่อฉันมองไปใกล้ๆ เจ้ารถไฟนั่นมันวิ่งเร็วอย่างกับจะทะลุนรกเลย คนที่อยู่บนนั้นหน้าตาบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด บางคนก็ดูเหมือนว่ากำลังจะตายด้วยซ้ำ เฮ้ย มันเริ่มจะแปลกๆแล้ว ฉันเดินต่อไปจนเจอกับเมืองหิมะ โห อันนี้เคยอยากเข้ามาตั้งนานแล้วนะเนี่ย แต่เมื่อฉันได้เข้าไป ฉันก็พบกับหมีขั้วโลกตัวมหึมากำลัง เฮ้ย ถ้าตาฉันไม่ฝาด มันกำลังกินชิ้นส่วนของมนุษย์อยู่ ฉันเดินถอยหลังรีบเผ่นออกมาอย่างไว เฮ้ย ต่อมาเครื่องเล่นที่3ม้าหมุน อันนี้คงจะปกติสักทีนะ ม้าหมุนดูหมุนช้าๆตามปกติ แต่เมื่อมองเข้าไปดูใกล้ๆ ตรงที่ควรจะเป็นม้าให้คนนั่ง กลับเป็นคนโดนแขวนอยู่แทนซะงั้น โคตรหลอนเลย
มาหมุนกันไหม ฉันหมุนอยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้ว <laughs>
เฮ้ ยไม่เอา แล้วศูนย์อาหารล่ะ ฉันเข้าไปที่ศูนย์อาหาร คนในนั้นกำลังกินอาหาร แต่ใบหน้าพวกเขาดูไม่มีความสุขเลย เขากำลังกินอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดยั้ง เขากินหยุดไม่ได้จนพุงใหญ่จนใกล้จะแตก ดูเหมือนกับนี่เป็นการลงโทษให้ทรมานโดยการกินมากกว่า มาถึงตอนนี้ฉันนึกถึงคำเตือนที่ฉันได้อ่านมาทันที ห้ามตื่นตระหนกและห้ามเล่นเครื่องเล่นใดๆในนี้ และขณะที่ฉันกำลังตัวแข็งทื่อพยายามระงับความหวาดกลัวอยู่นั้น ฉันก็ได้ยินเสียงขบวนแห่กำลังมุ่งตรงมาทางนี้ ขบวนพาเหรดของนายหญิงโมนิก้า เป็นขบวนพาเหรดที่ดูหลอนเอามากๆ เอ๊ะ นั่นยายอีฟนี่นะยายอีฟอยู่ในขบวนพาเหรดนั่นด้วย ว่ายังไงล่ะจ๊ะ แขกผู้มาเยือน เธอคงจะได้บัตรเชิญจากคนที่เกลียดเธอมาสินะ <laughs> เอาล่ะ ถึงตอนนี้เธอต้องเลือกเล่นเครื่องเล่นของเราสักอย่างแล้วล่ะ หรือจะกินอาหารที่ศูนย์อาหารดีเร็วเข้า ดูเหมือนว่าเธอกำลังลังเลอยู่นะคะ ไม่ดีเลย งั้นเดี๋ยวฉันเลือกให้ดีไหมล่ะคะ <laughs> ความรู้สึกตอนนี้เหมือนกำลังโดนยมบาลให้เลือกเครื่องลงทัณฑ์เลย ฉันกลัวจนตัวสั่น แต่เดี๋ยวนะ ทำไมยายอีฟถึงไม่ได้อยู่บนเครื่องเล่นอะไรเลยล่ะ ยายนั่นกลับเดินอยู่ในขบวนซะงั้น หรือว่า เอาวะ ลองดู ฉันตัดสินใจตอบกลับไปว่า คือคนที่ส่งมาไม่ได้เกลียดกันค่ะ เป็นเพื่อนกัน แล้วฉันก็ไม่ได้มาเพื่อเล่นเครื่องเล่นค่ะ ฉันมาเพื่อสมัครงานค่ะ อ้าว อะไรกันน่ะ สมัครงานอีกแล้วอย่างงั้นเหรอ นี่คนงานก็เต็มไปหมดจะเดินชนกันอยู่แล้วเนี่ย ไม่เปลี่ยนใจจะไปเล่นเครื่องเล่นมั่งเหรอคะ ไม่ค่ะ สมัครงานค่ะ ฮ่าก็ได้ก็ได้ เอาละนะ เข้ามาเดินในขบวนก็แล้วกัน แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้งานจากรุ่นพี่ไป แต่ว่าพนักงานใหม่น่ะ ต้องส่งบัตรเชิญให้คนที่รักหรือเกลียดมาที่นี่หนึ่งคนนะคะ มีในใจแล้วใช่ไหมล่ะ ค่ะ มีค่ะ แล้วฉันก็ได้มาอยู่ในสวนสนุกแห่งนี้ในฐานะพนักงานคนหนึ่ง ส่วนสาเหตุที่ยายอีฟเลือกส่งบัตรเชิญมาให้ฉันน่ะเหรอ ก็เพราะว่าฉันเกลียดเธอยังไงล่ะ <laughs> นั่งอยู่ด้วยกันแท้ๆ ฉันโดนแกล้งเป็นประจำ แต่เธอกลับทำเป็นไม่เห็น ปล่อยให้ฉันโดนรังแก แต่พออยู่ด้วยกันกลับมาทำดีด้วยกับฉัน ฉันละเกลียดคนแบบเธอจริงๆ แต่โชคดีนะ ที่เธอยังฉลาด ตอบคำถามได้ถูก เอาตัวรอดมาได้ เอาล่ะ ยังไงก็ตาม เขียนบัตรเชิญขึ้นมา1ใบซะสิ แล้วอนาคตเราค่อยหาทางออกจากที่นี่กัน บัตรเชิญ1ใบอย่างนั้นเหรอ คิดไม่ยากเลย <laughs> ยายสองคนนี้หายไปไหนกันนะ ไม่มาเรียนตั้ง2 วันแล้ว หรือว่าเป็นโรคติดต่อกันล่ะเนี่ยเฮ้ย ขาดคนรองมือรองไม้ แล้วฉันจะไปแกล้งใครล่ะเนี่ย ตอนนี้ไม่หนุกเลย เอ๊ะนั่นอะไรอะ บัตรเชิญเข้าสู่สวนสนุกของโมนิก้า โอ้โห รู้แล้วยายสองคนนี้แอบหนีไปเที่ยวกันนี่เอง ชิชะ นี่คือสวนสนุกหรรษาที่แสนยิ่งใหญ่ตระการตา เธอจะได้เพลิดเพลินกับเครื่องเล่นนานาชนิด ซุ้มอาหารชั้นเลิศและเครื่องดื่มหลากหลายเมนู ว้าว น่าสนใจจัง เพียงแค่ตอบรับก่อนนอนนะเหรอ รับสิ จะรออะไรล่ะ ไม่มีพลาดหรอกอย่า จะเอ๋ที่นี่ที่ไหนล่ะเนี่ย เอ๋ซุ้มบัตรผ่านประตู
วันนี้เป็นวันที่ดีสินะ
ยุ่งอะไรอ่ะลุงเอ้ย
ใครเป็นคนเชิญหนูมากันล่ะ เป็นคนรักหรือว่าคนเกลียดกัน
<laughs> สองคนนั้นน่ะคงไม่รักหนูเท่าไหร่หรอกลุง หนูก็ไม่ชอบหน้ามันทั้งคู่นั่นล่ะ
คนที่เกลียดสินะ <laughs> เชิญเข้าไปได้เลย
แต่ลุงเนี่ยคงจะเพี้ยนเป็นแค่พนักงานมาถามนู่นถามนี่ลูกค้าเถอะ นั่น roller coaster อยากจะเล่นมานานแล้วว้าวว้าวขึ้นเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวตามไปด้วยกินอาหารฟรี แล้วภาพที่ฉันเห็นก็คือยายอ้วนอันธพาลประจำห้องหวีดร้องด้วยความหวาดกลัว อยู่บนรถไฟเหาะความเร็วสูงที่ไม่ยอมหยุดวิ่งจนกว่าลูกค้าจะหมดสติกันทั้งลำแต่ถึงยายนั่นสามารถลงมาได้แล้วก็ต้องเล่นเครื่องเล่นสุดหฤโหดของที่นี่วนไปไม่รู้จักจบสิ้นหรืออาจจะจนกว่าเวรกรรมที่ได้ทำไว้ได้รับการชดเชยจนหมดเพราะยายนั่นได้เลือกที่จะเป็นผู้เล่นแล้ว โมนิก้าเป็นปีศาจที่ชอบการทรมานและชอบล่อลวงมนุษย์มาให้ติดกับเธอ เธอมีความสุขมากเวลาที่มนุษย์เข้ามาใช้บริการในอาณาจักรของเธอ สวนสนุกแห่งนี้อาจจะเป็นเหมือนดินแดนมหัศจรรย์เวอร์ชั่นของซาตาน แต่แทนที่จะได้เล่นเครื่องเล่นในสวนสนุก ความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นเครื่องจักรทรมานลงทัณฑ์สำหรับคนที่เกลียดกันดีๆนี่เอง และส่วนฉันกับอีฟก็คงต้องหาทางออกจากที่นี่กันต่อไป ขอขอบคุณแพนด้าจอมหักมุมกฎในการเข้าสวนสนุกและข้อปฏิบัติในการเล่นเครื่องเล่นในสวนสนุก ตามไปอ่านเรื่องเต็มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า